สวัสดีครับ ผมแอม Carzanova ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า CHANGAN DEEPAL L07 นะครับ รถซีดานไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดของทาง DEEPAL นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไงครับ เห็นรูปโฉมไง สวยไหม วันนี้เราจะได้มาทดลองขับกันนะครับว่าเจ้า L07 คันนี้เนี่ยสมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูรอบรถสักนิดหนึ่งว่าดีไซน์การออกแบบเขานะสวยงามจริงๆครับนะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยเห็นไหม ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะเห็นไหมครับ <coughs> นะครับล้อผมชอบมากก็คือเรื่องของการใช้ล้อขนาดใหญ่นะครับไซส์ 19 นิ้วนะครับกับยาง 2 4 5 4 5 19 นะไซส์นี้มันอยู่ในรถ เขาเรียกว่ารถ ซีดานของยุโรปนะครับมาดูต่อที่ด้านหลังดีกว่า ตรงนี้ผมชอบมากกับ ความเป็นสไตล์ซีดานแบบ fastback เห็นไหมมีการ ลาดลงมาแล้วก็ต่อถึงสปอยเลอร์หลัง ที่มีการดีไซน์ให้มันเป็น curve ตรงนี้นะครับ มันดูแบบ แล้วนี้มีรูนะ มีลมออกมาเห็นไหมครับ มี aerodynamic ผ่านเข้ามาปุ๊บ มันไม่ใช่แค่ทำเพื่อหลอกหลอกให้สวยงามอย่างเดียวนะ มันก็ให้เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ด้วยเดี๋ยวผมลองเปิดฝาท้ายดูนะครับ ที่ผมบอกเป็น fastback เป็นยังไงเห็นไหม มันเปิดมานี่เลยเห็นไหมครับ กระจกก็เปิดขึ้นมาด้วย นี่ ผมพาชมรูปลักษณ์ภายนอกคร่าวๆ ส่วนรายละเอียดของการขับจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น รถไฟฟ้าแบบมอเตอร์เดี่ยวนะฮะ ก็เป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับ แล้วก็แรงม้าจะอยู่ที่ 258 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตรนะฮะ แบตเตอรี่ที่เขาใช้เนี่ยใช้ความจุอยู่ที่ 66.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็จะวิ่งระยะทางตามมาตรฐานการวัดแบบ NEDC เนี่ยประมาณ 540 นะครับ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยผมลองระยะทางที่เป็นแบบ WLTP ซึ่งมันสามารถปรับได้นะว่าเราจะเลือกให้มันโชว์สถานะแบบไหน แต่ผมก็จะตั้งเป็น WLTP แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นค่าที่เราสามารถจะอ้างอิงได้แบบจริงๆนะครับ ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับการใช้งานจริงได้มากกว่านั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 400 เกือบเกือบ 50 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นระยะทางที่ทาง ตัว DEEPAL L07 เขาให้มา ซึ่งสเปคทั้งหมดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเหนือกว่าตัว BYD Seal ตัว Dynamic พอสมควรนะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ย BYD เขาให้มาตัว Seal เนี่ยเขาให้มา เป็นมอเตอร์เดี่ยวเหมือนกันนะครับ แรงม้าเนี่ยน้อยกว่าอยู่ที่ 204 แรงม้านะ แบตเตอรี่ก็น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 60 ต้นๆ รวมถึงเรื่องของราคาด้วย ตัว DEEPAL L07 เนี่ยตั้งราคาไว้ที่ 1,329,000 บาทนะครับ ก็จะสูงกว่าตัว BYD Seal อยู่สักเล็กน้อยนะฮะ BYD Seal ก็อยู่ประมาณ 1,325,000 นะครับ ก็แพงกันอยู่นิดหน่อยนะฮะ ก็ ถือว่าเป็น ซีดานไฟฟ้าที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับตัว L07 คันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้มาทดลองขับแบบยาวๆเลยจากกรุงเทพวิ่งมาถึงจังหวัดระยองนะครับ ก็ ต้องบอกว่า feeling การขับเนี่ย ถือว่าเป็น รถไฟฟ้าที่ มี character ที่ ดีเลยทีเดียวนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะพละกำลังนะครับ ก็บอกได้เลยว่าอัตราเร่งช่วงต้นเนี่ย จี๊ดจ๊าดมากคุณผู้ชมนะครับ ส่วนความเร็วปลายเนี่ยก็มีไหลไป 170 กว่าๆอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งพอลองด้วยความเร็วสูงแล้วเนี่ยสิ่งที่รับรู้ได้นะครับก็คือเรื่องของเสียงที่มันเข้ามาในห้องโดยสาร ซึ่งต้องบอกว่า ตัว L07 เนี่ยการเก็บเสียงลมดีนะ ผมถือว่าวิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย ลมเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย เข้ามาน้อยมากนะครับ แต่เสียงที่รับรู้ได้คือเสียงของพื้นถนน นะฮะก็ อาจจะเป็นตัว damping ที่เป็นตัวเก็บเสียงด้านล่างเนี่ยอาจจะน้อยไปสักนิดนึงสำหรับตัว L07 คันนี้นะครับ ซึ่งพอเราได้ขับในความเร็วสูงๆมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะสัมผัสได้นะครับก็คือเรื่องของช่วงล่าง ซึ่งต้องบอกว่าช่วงล่างของตัว DEEPAL ตัว L07 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ setting ที่เกือบจะสมบูรณ์นะถ้าผมลองกันจริงๆแล้วนะครับ ซึ่ง ด้วย ระบบช่วงล่างที่ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น อิสระ Multi-Link นะครับ เป็น H-arm แล้วก็ตัววัสดุที่ใช้เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเนี่ย ถ้าให้คะแนนเต็ม 100%นะ ผมให้ถึง 80%เลยนะ กับการ setting ช่วงล่างของซีดานตัวนี้นะครับ ซึ่ง feeling เขาเนี่ยจะออกเป็นความนุ่มนวลนะครับ แต่ก็ยังมี ความหนึบหนับในการเกาะถนน ในระดับหนึ่งดีพอสมควรเลย แต่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ถนนเมืองไทยอะครับมันจะมีพวกคอสะพานเยอะซึ่งวันนี้เราวิ่งกันเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ย คอสะพานเนี่ย มันจะค่อนข้าง มีการ bumping พอสมควรนะครับเวลาขึ้นลงมาเนี่ย อาการที่มันจะแบบขึ้นมาลงมาแล้วแบบหยุดทีเดียวเนี่ยตัว L07 เนี่ย ยังมีอาการที่มี bumping ซ้ำมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็น feeling ของช่วงล่างที่ แม่ถ้ามันทำได้หนึบกว่านี้นะผมว่าตัวนี้จะขับได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะถ้าพูดถึงภายนอกไปแล้วจะไม่พูดถึงภายในก็ไม่ได้นะมาถึงภายในบ้างนะครับก็ดีไซน์ก็ประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ2ก้านนะครับบางคนอาจจะบอกว่า แม่ถ้ามันเป็น3ก้านสักหน่อยก็จะดูสปอร์ตมากกว่านี้แต่ว่า ในความเป็นรถไฟฟ้าเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็เข้ากับดีไซน์เขาไม่ได้ติดอะไรนะครับหน้าจอตรงกลางนี่เป็นไฮไลท์ของเขาซึ่งมันจะมีการหมุนเข้าหาคนเล่นด้วยนะสมมติเวลาคนขับกดเนี่ยมันก็จะเอียงหาคนขับคนนั่งกดตัวจอก็จะหมุนเอียงเข้าหาคนนั่งนะครับซึ่งในคู่แข่งของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ หมุนเนาะแนวนอนแนวตั้งแต่ในตัวของ Deepal เนี่ยจะเป็นการปรับองศาเข้าหาผู้ใช้งานนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า แม่บางคนอาจจะติดนิดนึงกับหน้าจอที่อยู่หลังพวงมาลัยมาตรวัดเนี่ยมันอาจจะเล็กไปสักนิดนึงสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบสายตาอาจจะมองตัวหนังสือตัวเล็กๆยากสักนิดนึงนะครับก็ ตรงนี้ก็มีการชดเชยด้วยตัว display ที่อยู่ตรงกระจกนะครับก็สามารถมองตัวนั้นใหญ่เห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าจริงๆเทรนด์ของรถจีนเขาก็ต้องยอมรับเรื่องการดีไซน์อยู่แล้วนะอย่าง ด้านบนนะครับก็เป็นกระจก panoramic ยาวใหญ่ไปถึงนู่นเลยแล้วก็ไม่มีตัวม่านกั้นด้วยนะครับเพราะว่า ด้วยการออกแบบสไตล์รถเขาเนี่ย ตัวเบาะค่อนข้างสูงสักนิดนึงแล้วก็หลังคาเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเพราะว่าต้องการให้รถมีความเป็นสปอร์ตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผ้าบุอีกเนี่ยบางทีคนตัวสูงนั่งเนี่ยหัวก็จะชนได้นะครับก็จะใช้เป็นกระจก แผ่นใหญ่เลยนะ และอีกจุดหนึ่งนะครับพอเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครั้งแรกเลยผมบอกเลยผมค่อนข้างเอ้ย เราจะปรับกระจกข้างยังไงต้องถามอย่างนี้ว่าที่ปรับกระจกข้างมันอยู่ตรงไหนนะฮะเพราะว่ามันไม่มีตัวปรับด้านข้างเลยด้านหน้าก็ไม่มีนะฮะซึ่งทุกอย่างเนี่ยทางฉางอันเนี่ยตัว Deepal เนี่ยเขาเอามาเก็บไว้อยู่ในหน้าจอกลางทั้งหมดนะครับรวมถึงการปรับกระจกข้างด้วยนะครับก็ใช้หน้าจอตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกข้างนะฮะก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นจอที่เป็นการรวมคำสั่งทุกอย่างมาอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าไอตัวจอตัวนี้ชัดเจนมากด้วยนะต้องถือว่าเป็นรถซีดานสไตล์ fastback ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับตัวฉางอัน DEEPAL L07 คันนี้ครับ โอเคครับได้ทดลองขับเจ้า DEEPAL L07 เป็นที่เรียบร้อยนะระยะทางที่ผมวิ่งมาวันนี้ก็ประมาณ200กว่ากิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพมาถึงระยองนะฮะผมขออนุญาตสรุป recap สั้นๆในการที่ได้ทดลองขับ รถคันนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวซีดานที่เป็น fastback แบบไฟฟ้า 100% คันนี้นะต้องถือว่าสมรรถนะการขับขี่ในเรื่องของมอเตอร์ดีเลยทีเดียวนะครับเรื่องของช่วงล่างก็ ผมถือว่าให้ระดับเกรด A นะแต่ว่ามันยังไม่แบบไม่ได้เป็น A ซะทีเดียวเป็น A ลบสักนิดนึงเพราะว่า เรื่องของจังหวะ bumping อย่างที่บอกนะครับในการขึ้นคอสะพานเนี่ยมันยังไม่แบบลงมาแล้วปุ๊บทีเดียวเลยนะยังมีช่วงที่แบบ double bump อยู่นะก็อันนี้ก็ถ้าเกิดเราแก้จุดนี้สักนิดนึงนะผมว่าจะเป็นรถที่ขับได้สนุกมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าพละกำลังของมอเตอร์ที่เป็นแบบขับหลังมอเตอร์เดี่ยวกับแรงม้าถึง258แรงม้า แรงบิดถึง 320 นิวตันเมตร เพียงพอการใช้งานในช่วงออกตัวเนี่ยโหแรงสะใจทีเดียวนะครับ ส่วนช่วงความเร็วกลางความเร็วปลายก็เป็นสไตล์รถไฟฟ้า ซึ่งแบบอาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมต้องชมก็คือเรื่องของความ friendly ของระบบนะ ที่ เราตั้งโหมดอะไรไปแล้วในการขับขี่ ซึ่งเป็นโหมดที่ค่าที่เรากำหนดเองเนี่ย ดับรถไปแล้วเนี่ยขึ้นมาสตาร์ทใหม่เนี่ยโหมดเหล่านั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้แหละน่าสนใจดีเพราะว่าส่วนใหญ่รถจีนเนี่ยจะไม่ค่อยต้องมาคอยตั้งใหม่อยู่เรื่อยสำหรับทาง DEEPAL เขาแก้จุดนี้มาแล้วนะครับ ก็ต้องถือว่าน่าสนใจทีเดียว และอีกสิ่งนี้ผมชอบพิเศษเลยครับ คือเรื่องระบบเบรกนะครับ ซึ่ง L07 ให้แบบ 4 disc มาแล้วนะให้ระบบเบรกแบบ 4 disc มาแล้วนะครับ แล้วก็ feeling ของน้ำหนักเบรกแล้วก็ระยะเบรกถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ก็เป็นที่สรุปของรถคันนี้แล้วว่าผมขับมาแล้วผมชอบนะครับ ส่วนราคา 1,329,000 บาท ก็อยู่ที่ว่าคุณพอใจเขาหรือเปล่านะครับ